ใจจะขาด ใจจะขาดนะครับ โอ้โหใจจะขาด ใจจะขาดตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตนะครับจะได้เท่าไหร่นะ คืนมากดไปนะครับ 3,432
Let the darkness take control.
สวัสดีนะครับวันนี้มาอยู่ในช่อง สล็อตดักนะครับก็ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมขุมทรัพย์แห่ง a c t a c นะครับวันนี้ก็มาซื้อ free spin ให้ดูครับ ก็ผมก็จะซื้อ free spin หนักๆไปให้ดูนะครับในการซื้อครั้งนี้ก็ซื้อไป 2,000 บาทเลยนะครับอย่าไปหยองอย่าไปหยองนะครับก็ซื้อมาครับมา ก็กดติดตามนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ กดขอคนละ1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เคยมาเล่นมีคลิปดีๆมาเล่นให้ดูครับ ก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับผม มาตัว J นะครับตัว J มาแบบนี้122 บาทนะครับ จัดไปโอ้โหมา10ไม่มานะครับก็ปั่นกันต่อเลย เอา ตัว J มาแน่นอนเลยไอ้ลูกเอ้ยโอ้ไม่มานะครับ ผมเดือดครับโคตรเดือดนะครับบอกเลยนะครับก็วันนี้ก็มาชิงเงินนะครับวันนี้มาชิงเงิน บอกเลย วันนี้เอากำไรจากเว็บมาซะหน่อยดิ อ่ะ โอ้โหไม่มาครับเดี๋ยวอีก2ทีนะครับผมผู้ชม อีก2ทีนะครับ โอ้โหไม่มานะครับก็ ขาดทุนนะขาดทุนไป 1,200นะครับ ก็ขาดทุนไป 1,200 บาท 1,200นะครับ ไปซื้อมาอีก 2,000 ครับอย่าไปหยองครับ อัดไปครับอัดไปเลย มาแน่นอนเกมนี้ครับก็เกมใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับ ก็ บอกเลยครับคุ้มมากนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับก็รีบเล่นกันนะครับก่อนที่มันจะอัปเดตนะครับ มา กด smooth กด smooth ไปดิกด smooth มา โอ้โหไม่มาครับมา โอ้โหเต็มช่องเลยครับเต็มช่องตัวเคมาแล้วลูกเอ้ยตัวเคมาลูกเอ้ย มาตัวเจช่องแรกมาจริงด้วยนะครับมา วายมาแบบนี้ก็ไม่มีบ่อยๆนะครับโอ้โห เสียดายครับมันไม่เข้ากับช่อง3นะครับ โอ้โหตัวเลข10มาครับเลข10มา โอ้โหมา โอ้โหมาแบบนี้ก็ไม่มีบ่อยๆนะครับ โอ้โหอย่าไปหยองครับ พลาดมาหน่อยนะครับพลาดมา โอ้โหลูกเอ้ย ไม่เข้าที่นะครับ ได้มา600แล้วน้อยกว่าเมื่อกี้อีกไม่เป็นไร ขาดทุนไปประมาณ 2,000 3,000 ละ อย่าไปหยองนะครับ มาแบบนี้ก็ซื้อไปเลย 3,000 เลยหัวร้อนละ เอ้ยมาให้พ่อหน่อยดิ มาให้พ่อหน่อย กดไปดีมาครับ ตาแรกนะครับ เอ๊ะ ผมต้องลองไม่พากดูว่ามันจะแตกไหมครับ พอพากทีไรนั้นแตกผมทุกทีนะครับ มา นิ่งไว้ นิ่งไว้ บอกใจนะครับ นิ่งนะครับ ใจหายอะตอนนี้ โอ้ไม่มาให้กูเลยวะ ไม่มาให้ผมเลยอะ โอ้โห หัวใจ ใจจะขาด ใจจะขาดนะครับ โอ้โห ใจจะขาด ใจจะขาดตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตนะครับ จะได้เท่าไหร่นะ คืนมากดไปนะครับ 3,432 บาทนะกำไรเน้นๆเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ได้มา รางวัลเงินรวมนะครับ 3,888 นะครับ เลขสวยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรเกมใหม่ๆมาแนะนำหรือว่าจะเล่นเกมนี้ต่อนะครับ มีเทคนิคมาให้นะครับเวทสอนครับพอผมก็จะไปคิดค้นสูตรมาให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับสวัสดีครับผม